วันนี้ฟ้ามีห้องสวยๆมาฝากเช่นเคยค่ะ ห้องนี้เป็นห้องของคอนโด Episode พหลโยธินสะพานใหม่ค่ะ คอนโดอยู่ใกล้บิ๊กซีสะพานใหม่ใกล้ bts สถานีสายหยุด พื้นที่ใช้สอยประมาณ ยี่สิบเก้า ตารางเมตรค่ะหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำมีพื้นที่นั่งเล่นกว้างๆใหญ่ให้แบบนี้สำหรับคนที่ต้องการใช้พื้นที่นั่งเล่นกว้างเหมาะมากค่ะ มีในส่วนของเครื่องซักผ้าให้ค่ะ ห้องน้ำก็จะติดในส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนมีเตียงนอนพร้อมฟูกนอนนะคะ ขนาด ห้า ฟุตค่ะ แล้วห้องนอนก็จะเป็นส่วนของม่านม้วนค่ะ และในส่วนของห้องนอนจะติดแอร์ให้เรียบร้อยหนึ่งตัวค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของตู้เสื้อผ้าให้หนึ่งตู้ค่ะ ห้องบรรยากาศดีค่ะ ห้องนี้อยู่ชั้นเจ็ดนะคะ วิวดีค่ะ และนะคะในส่วนของพื้นที่ที่เป็นโซนครัวนะคะ ก็จะเป็นครัวปิดติดระเบียงนะคะ มีเคาน์เตอร์ครัวให้ ตู้เย็นให้ มีเตาไฟฟ้าให้ทำอาหารภายในห้องได้ค่ะ มองไปเห็นฝั่งตรงข้ามจะเป็นโรงพยาบาล ซี จี เอส นะคะ สนใจสามารถทักมาสอบถามได้เลยค่ะ กดติดตามไปด้วยนะคะ